ที่เขานอนอ่อนกว่าต้องหายาบำรุง
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขา นะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ หลังจากเลิกงานนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:10 น.นะครับก็จะเอานกอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็น นกที่ได้วันเดียวกันนะครับกับเจ้าออย นะครับก็คือเจ้าลิฟครับพี่น้องครับ นี่แหละตัวนี้แหละที่หายจากอาการเป็นสิวแล้วครับพี่น้องครับ ปีกเป็นปกตินะครับ แต่ว่าปีกมันไม่ได้เปียกเยอะเพราะว่าผมเห็นทัน นะครับเห็นทันแล้วก็ให้น้ำมันตับปลา2 เม็ด นะครับก็หายแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนกก็เริ่มคึกเริ่มอะไรแล้วล่ะพี่น้องครับ คือนกมันอยู่เป็นมันไม่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับผมย้ายเข้าย้ายออกอยู่เรื่อย นะครับบางทีอาจจะกวนเวลานอนเขาอย่างเงี้ยนะครับนกมันนอนไม่เต็มที่นะครับนะ มันไม่เหมือนย้ายที่กลางวันนะครับย้ายที่กลางวันแล้วก็เอาไปไว้ที่เดิมอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็อยู่ตรงนี้ฝนแรงหน่อยก็หลบไปอีกมุมนึงอย่างเงี้ยครับอาจจะทำให้นกนั้น ไม่รู้คือรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะก็จะทำให้นกนั้นแบบ นอนไม่เต็มที่อาจจะกินอาหารอะไรด้วยหลายอย่างจนเกิดสิวเนาะมันเป็นปัจจัยหลายๆอย่างสิวซึ่งยังไม่ทราบอาการที่แน่ชัดเลยนะครับแล้วยังไม่รู้ว่าเกิดได้จากเหตุการณ์อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาเป็นว่านกถ้ามันแบบ เกิดผลกระทบของนกนี่มันก็จะมีส่วนที่จะเป็นสิวนะครับเนาะ อันนี้ก็จะลองเอาเข้าไปเนี่ยดูครับผมครั้งแรกครับผม จะได้คู่กันหรือเปล่า จะขันเร็วจะขันช้ายังไงไม่ทราบแต่ที่แน่ๆครับแน่นอนครับเรื่องดิ้นที่หนึ่งนะครับนกตัวนี้ตั้งแต่ผม ฝึกนกมาก็ถือว่าตัวเนี้ย นะครับถ้าดิ้น ความแรงเต็ม10เนี่ยผมว่าอยู่ 9.9 นะครับ <laughs> นะครับการดิ้นของนกนะครับดิ้นแรงจริงๆนะครับโอเคครับอาจจะมีแตกกันแน่ๆแล้ววันนี้ นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไล่นกก่อนนะครับ ครับก็มาถึงนะครับบริเวณ นะครับป่าแล้วนะครับผม เดี๋ยว จะต้องย้อนกลับไป หาอาจารย์ใหญ่นะครับอาจารย์ใหญ่นู่นนะครับ ใส่ย้อนขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับผม มาหาใบพรางนะครับวันนี้ ได้ใบกระถินนรงค์ นะครับในการพรางพะเนียดนะครับนกก็จะได้แบบนั่นหน่อยพรางหนาๆหน่อยครับผมนกใหม่เนาะ สำหรับตัวที่ดิ้นครับ ก็จะ กันการ ดิ้นนะครับได้ดี สักนิดนึงนะครับผมตรงนี้แต่ไม่ต้องห่วงครับ เจ้าลิฟนะครับผม ดิ้นนี่สุดๆแล้วครับผมดูครับ <laughs> นะ โอเคครับผม ขออนุญาตนะครับพรางพระเนตรก่อนนะครับเพราะว่าไม่รีบครับไม่รีบเพราะว่า นกมาครั้งแรกเนี่ยคือไม่รีบอยู่แล้วอย่างน้อยนะครับเขาก็จะได้รู้จัก การยืนบนคอนอย่างเห็นไหมครับอย่างนี้ก็ไม่เกาะคอนนะครับนกเพราะว่ามัน ตกใจอยู่ครับนกนะครับไม่รู้จักว่าคอนอะไรยังไง นะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นการฝึกนะครับฝึกทั้งหมดเลยนะนี่ นะครับฝึกตั้งแต่การเข้าพระเนียด การขี่รถมาขี่มอไซค์มาอย่างเงี้ยครับ ฝึกทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเราจะ ไปต่อแบบไหนเราขี่ยังไงนะครับต้องทำให้เหมือนจริงนะครับทุกอย่างเลยนะครับขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มานะครับหรือเป็นรถปิกอัพหรือรถเก๋งนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เรา ต้องไปนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็พางก่อนครับแต่ว่าดิ้นอย่างนี้คือต้อง เอาผ้าบังแล้วก็พางนะครับนี่แหละพางแบบนี้เลยเพราะว่า อันนี้ก็เปิดใช่ไหมครับแล้วก็พางให้เสร็จแล้วก็ เลื่อนแล้วก็ไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งครับนี่แหละ การมันดิ้นครับถ้าเปิดโล่งๆเลยมันนกต่อแล้วมันก็ อาจจะแตกได้นะครับเนาะอาจจะไม่ขันก็เป็นไปได้แต่อันนี้ก็จะขันหรือเปล่าไม่ทราบครับผม อ้าวพางพระเนียดก่อนครับ ครับโทรถามเซียนใหญ่นะครับว่าใส่อยู่นะครับแถวไหนนะครับว่า นี่นะครับเลยทิวนี้น่าจะเป็นทิวนู้นนะครับทิวต้นไม้ใหญ่นะครับ เหมือนได้ยินเสียงนกแกขันแกเรียกอยู่แถวนั้นครับ นึกว่าจะอยู่ครับพี่น้องครับโอ้โหทิ้งนกไปเลยครับเซียนใหญ่ผม งานเข้าว่าอย่างนั้นนะครับเห็นว่าไปไล่ ลมอะไรสักอย่างของรถนี่แหละครับผมน่าจะเป็นน้ำมันเบรกหรือน้ำมัน คลัตช์ไม่แน่ใจนะครับเห็นเขาโทรมาก็เลย รีบไปครับ ผมก็เลยแบบน่าจะเดาน่าจะอยู่แถวนี้แหละนะครับ ผมก็เลยวางนะครับวาง เจ้าลิฟต์นะครับไว้ตรงนู้นนะครับ มีกาตัวนึงครับนี่อยู่ป่ายางนี่พี่น้องครับมันวนเวียนอยู่แถวนี้แหละนะครับ จะขันก็ไม่กล้าขันนะครับนก บินกวนนี่แหละครับอีกาเนี่ย อันนี้ก็ค่ำนะครับ5 โมง กว่าแล้วนะครับตอนนี้ มีนกหรือเปล่าไม่ทราบนะครับตอนนี้ยังไม่เห็น แม้แต่ ตัวนกป่านะครับที่ เจ้าลีฟนะครับเรียกเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นได้ยินเสียงนกพ่อบัดนะครับเรียกอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็เลยเรียก นะครับตาม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูครับเผื่อมันโชคดีครับมีนก บินผ่านมาเนี่ยครับแถวพุ่มกอไผ่นี่จะไม่นอนอยู่เลยครับเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูครับรอดูว่า จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ ชั่วโมงเดียวนะครับก็ พอได้ฝึกพอได้หายใจครับครับสวัสดีตอน 6 โมงเย็นเลยครับพี่น้องครับ หมดเวลาแล้วครับ <laughs> ฝึกวันนี้ก็มีแต่นกพ่อบาทแล้วครับที่เรียกอยู่ฝั่งนู้นครับ มันได้ยินเสียงเรียกใส่กันเลยว่าไม่แน่ใจนะครับ นกจะน่าจะมาจากข้างล่างนู้นนะครับ ส่วนเจ้าลีฟวันนี้ก็ ขันตั้งแต่รอบแรกครับพี่น้องครับแล้วก็มีอีกานะครับมีอีกามาบินบนอยู่ใน นี่แหละครับป่ายางเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ตัวนี้หยุดไปครับพี่น้องครับแล้วก็ไม่มีนกป่ามาเล้าใกล้ๆนะครับ มันก็เลยต้อง เป็นแบบนี้แหละนะครับอย่างดีนะครับที่ขันนะ ขันประมาณ 4-5 คำนี่แหละครับ <laughs> ยังได้ยินเสียงอยู่ครับจะคล้ายๆเจ้าน้ำพองเลยครับ เอ้ยคล้ายๆ เจ้าทางพาดนะครับไม่ใช่เจ้าน้ำพองนะครับเจ้าน้ำพองจะ ขันเร็วกว่านี้อยู่นะครับเจ้าทางพาดก็อย่างนี้แหละนะครับ เรียกไป 4-5 คำแต่ว่าวันนั้นมันมีนกมาไงครับเจ้า ทางพาดมันก็เลยขันแต่อันนี้ก็คือได้ยินแต่เสียงนกพระบัตรนะครับตรงนู้นแหละ นะ เอาลงครับ สายดิ้นเนาะ ผมยังลุ้นอยู่นะว่ามันจะขันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันดิ้นเหลือเกินครับพี่น้องครับ ดิ้นจนขนนี่ร่วง ตอนพังพะเนี่ยก็ทั้งปีกทั้งหางนะครับหลุดออกนะครับประมาณ 3-4 เส้นนะครับ แล้วก็ตอนขึ้นพะเนี่ยตรงนี้อีก นะครับอีกประมาณ2 เส้นหรือ3 เส้นนี่แหละนะครับนี่เดี๋ยวลงอีกก็คงจะ ร่วงอีกแน่ๆนะครับ น่าจะเป็น10นะครับวันนี้ <laughs> เป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้แหละตัวที่ดิ้นนะครับเจ้าส่งท้ายก็ใช่ย่อยครับเจ้าส่งท้ายทั้ง ขนตามตัวก็ร่วงนะครับ เจ้า บ่อขยะ2ไม่ต้องห่วงครับวันนั้นนะครับพังเป็นแถวเลยครับ <laughs> ก็ผ่านทุกตัวอยู่นะครับนกนะ ดิ้นอย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็ผ่านทุกตัวอยู่ครับ นี่แหละนะครับการฝึก สูตรของผมเนาะ มันก็สูตรใครสูตรเรา นะครับมันก็มีแตกมี พังบ้างนะครับ เป็นธรรมดาตรงนี้นะครับผมก็ ค่อยๆนั่นไป ครับไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านจนกว่าจะเก่งนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้เนาะ ครับนี่แหละ ครับ ยังไงก็ ขออนุญาตเอานกลงครับพี่น้องครับ ครับก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับสำหรับ เจ้าลีฟครับผมดิ้น แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องดิ้น ขนาดอยู่ในกรงนี่ก็ กรงแตกอยู่แล้วครับ มาแบบนี้ นะไม่ต้องห่วงครับผมยังแบบหนักใจแทนเขาอยู่เลยครับตอน ที่จะออกมาฝึกนะครับหรือก่อนหน้านั้นนะครับช่วงยังไม่ได้อายุผมคิดว่าโอ้เวลาฝึกมันจะเป็นยังไงเนาะ นะครับดิ้นขนาดนี้นี่ มันจะขันหรือเปล่านะครับ ขนก็หลุดหลายเส้นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับดูครับ ขนปลายปีกหลุดนะครับอยู่นี่ประมาณ 3-4 เส้นนะครับ <laughs> ตอนพางอีกเยอะอยู่ครับผมน่าจะเป็น10แล้วครับวันนี้ จะได้รู้ไปครับนี่ปลายปีก็ ชี้อีกแล้วครับฝั่งนี้ฝั่งขวานี่ นะครับเนาะ เหนื่อยแล้วครับผม ตอนแรกผมว่าจะคุมนะครับผมก็เลยไม่คุมเลยครับ ปล่อยเลยดูครับผมหน้าแหลมๆนี่เอาเรื่องครับไม่ต้องห่วงครับนก เดี๋ยวก็คงอยู่ครับ แต่ก็อยู่แบบเปรี้ยวๆครับนกอ่ะนะครับไม่อยู่แบบนั่นหรอกนะครับ เห็นดิ้นอย่างนี้แหละนะครับเนาะ อาจารย์ใหญ่ผมมาแล้วครับขี่รถมาแล้วครับตรงนู้นจริงๆนะครับ เห็นขี่รถไปแล้วน่าจะไปเอานกลงเอาเห็นว่าเอามา2ตัวนะครับวันนี้ นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ไปเยี่ยมยามถามข่าวสินะครับเป็นยังไงหายหน้าหายตาไปนานนะครับผมอ้าวโอเคครับ ดูสิครับเหนื่อยไหมล่ะทีนี้ นะ เหนื่อยไหมนะครับ เหนื่อยไหมคนดีนะครับมีพี่เป็นแฟนนะครับ <laughs> ไม่ใช่เซนเม็ดนะครับไข่2ใบนะครับ เดี๋ยวไปหาอาจารย์ใหญ่ครับ มาแล้วครับผม ไอ้หนุ่ม เรียกว่าไอ้หนุ่มโซทิ้งนะครับ ฮะ เป็นไงพ่อ ทำไมถุงเขียวเต็มรถเลย โอ้มา2ต่อนี่
ต่อทิ้งเลย
ผมก็นึกว่า ได้นกแล้วเห็นแต่ถุงมาอยู่จากข้างหน้านี่
เอาละ
เลยไม่ใช่เนาะเอาพ่อไปดีพ่อไปดีพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงไปไหนมานี่
โอ้ยใส่นกแล้วเขาเรียกไป ไล่ลมรถกระบะให้ เริ่มลมเบรกยังไม่เสร็จเลยเนี่ยรีบเอานกลง
โอ้ยังไม่เสร็จ
กลับไป กลับไปใหม่อยู่เพราะผมทำไป ใส่ลูกยางเสร็จ
โอ้ เป็นไงไม่มีแต้มเนาะ
ไม่มีเลยวันนี้
โอ้โหทิ้งไปตั้งแต่กี่ชั่วโมงแล้วพ่อนี่
มีแต่แต้ม ประมาณเลือก2-3 ชั่วโมงนี่แหละ
2-3 ชั่วโมงแสดงว่าออกมาต่อไว้แล้ว
แต่เช้านั้นมาพักมาก็เข้าไปบ้าน
โอ้
กินข้าว
ครับ
ตอนโทรเขาก็พอดีออกไปซ่อมรถพอดี พอกินข้าวเสร็จแล้วก็โทรมาก็เลยไป
ไปเลยอย่างเงี้ยนะที่ไหนล่ะที่นี้ไปซ่อมที่ไหนนี่อยู่แถว
นี่แถวบ้านคำลังปุ่มเนี่ย แถวละเด็กๆนั่นแหละ
แถวเด็กๆนะครับ มีอะไรนะ
อะไรนะ
มีเมียเด็กยัง
มีเมียเด็กต้องตรวจเช็คร่างกาย
<laughs> ไม่ต้องเลยนะ
ไม่ต้องนึกอายหรอกถ้าเป็นลูกผู้ชายต้องกล้า
เป็นลูก
อย่าไปตะแบงในเมื่อเลี้ยวแรงโรยลา ร่างกายไม่ไหวก็ต้องอาศัยโดกยา มีคู่นอนอ่อนกว่าต้องหายา บำรุง
เอ้ยได้ละยามีเยอะพ่อ
มีไหมไม่มียาตัวนี้ช่วงนี้ยาไม่มีไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ซื้อ
ยา โอ้ไม่มียาบำรุงเลย
ไม่มียาบำรุงมีแต่ลุงเอง
<laughs> มีแต่ลูกเอง
บางทีลุง
แสดงว่าจะรีบไปแล้วใช่ไหมนี่พ่อ
ก็เอานกไปเก็บแล้วก็จะออกไปทำให้เขาให้เสร็จ
ครับไปเป็นน้ำมันเบรกใช่ไหมหรือน้ำมัน
น้ำมันเบรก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 
อ๋อเบรกรถกระบะ
ทำเบรกเอามันเบรกรถกระบะ
ครับทำไมไม่ถอดออกให้เขาเลยพ่อไม่ต้องใส่ให้เขาหรอก
ถอด ก็ยัดไปแล้วไง
<laughs> ครับผมอ้าวยังไงเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็คงจะได้ต่อทั้งวันอีกเหมือนเดิมแหละ
สองวันอีก
นะครับผม
พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
เอาตัวไหนนี่สองตัวนี่มี
เอาไอ้ฟ้าไอ้สีครามกับไอ้ฟ้า ขึ้นมา
เอามีอีกตัวใหม่อีกแล้วเดี๋ยวพ่อ
ตัวใหม่อยู่ตรงกลางน่ะ
โอ
มาเรื่อยๆฟ้าคึ้มอีกไอ้ฟ้าคึ้มตัวนี้
้ฟ้าครึ้มอีกแล้ว โอ้ย
ฟ้าคึ้ม
ครับไม่ผมไม่ไปด้วยหรอกช่วงนี้เพราะว่าฝนมันตกบ่อยช่วงนี้
เล่นฟ้าอย่างเดียว ชอบฟ้า ชอบไอ้ฟ้า
ครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับพ่อวัดก็จะไปทำงานให้เขาแล้วนะครับผม
ครับผม ก็พอประมาณจะกีดไปไล่ลมเดี๋ยวประมาณก็เสร็จแล้วเดี๋ยวกินลมก่อน
ครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครท่านผมกับ พ่อบัตรไปก่อนครับพ่อบัตรสวัสดีครับมีคู่นอนอะไรนะ
สวัสดีครับ มีคนนอนอ่อนกว่าต้องหายา บำรุง
<laughs>